สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับหลักๆเลยเราจะมาดูว่า iPhone 6s เข้ากลางปี 2023 ยังสามารถใช้งานได้หรือเปล่า พอดีที่ร้านครับมี iPhone SE 2020 ก็จะมาเปรียบเทียบบางฟังก์ชัน ให้ดูให้ชมกัน ก่อนอื่นครับขอเล่าสเปคคร่าวๆก่อน iPhone 6s ครับเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2015 แต่อายุของเครื่องครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะซื้อตอนไหน อาจจะซื้อช้าหลังจาก 2015 อาจจะเป็น 2016 17 18 19 ตรงนี้ครับ ต้องเช็ค IMEI ทางออนไลน์อีกทีนึง เหตุผลที่แอดนำ iPhone 6s ครับมารีวิวกำลังจะบอกว่า iPhone รุ่นนี้ครับสามารถใช้สำรองใช้ชั่วคราว กรณีที่มือถือรุ่นใหญ่มีปัญหา โดยที่งบประมาณที่ตั้งไว้ครับประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท แก่การซื้อสำรองหรือว่าให้เด็กเล่นให้ตาให้ยาย ส่งต่อให้พ่อให้แม่ มาดูกันได้เลยครับ มาดูสเปคของ iPhone 6s หน้าจอก็คือ 4.7 นิ้วครับ เป็นจอ IPS LCD ชิปประมวลผลครับจะเป็น Apple A9 Dual Core โดยความจำครับแรม 2 GB รอมเริ่มต้นที่ 16 GB กล้องหลังครับ 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล เริ่มต้นจาก iOS 9 ในส่วน iOS ปัจจุบันที่อัปเดตได้รอชมต่อได้เลยครับ แบตเตอรี่ขนาด 1,715 มิลลิแอมป์เป็น iPhone ที่มีไซส์เล็กขนาดเล็กพกพาง่าย ยังมีปุ่มโฮมตรงกลางที่เป็นวงกลม เป็นปุ่มสแกนนิ้วมือ มาครับมาดูการเปรียบเทียบกันได้เลย สิ่งแรกที่เปิดเครื่องขึ้นมาครับ ด้านซ้ายมือจะเป็น iPhone SE 2020 อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดได้สบายๆครับ ในส่วนของด้านขวาจะเป็น iPhone 6s อย่างแรกครับมาดู iOS ล่าสุด SE 2020 16.2 iPhone 6s ครับ 15.7.6 ตอนนี้เดือนกรกฎาคมปี 2023 อัปเดตสูงสุดได้อยู่ที่ 15.6 คร่าวๆเลยครับประมาณ iOS 15 ไม่สามารถอัปเดตต่อได้ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Line Face YouTube TikTok เล่นได้สบายๆเลยครับ รวมถึงแอปธนาคารยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ การอัปเกรดการดาวน์โหลดจาก App Store ก็สามารถทำได้ปกติ แต่อาจจะเป็นเวอร์ชันเก่าในบางแอป พอดีเครื่องที่แอดได้มาครับเป็นจอแท้จากโรงงาน สีภาพก็จะสวยนิดนึง ในส่วนของเครื่องมือสองครับ ส่วนมากจอแท้จะหาได้ยากมาก มาครับมาเริ่มทดสอบความเร็วกันได้เลย ลองเข้าแอป YouTube พร้อมๆกัน ครั้งที่ 1 SE 2020 เข้าได้เร็วกว่า การทัชสกรีนครับ SE 2020 ดูลื่นไหลกว่านิดนึงหมอลองเข้าแอป YouTube ครั้งที่ 2 ดู เคลียร์แอปออกก่อนนะครับ 1 2 3 มาตรงนี้ครับ SE 2020 ก็เร็วกว่านิดนึง แต่ปี 2023 iPhone 6s ยังเล่นได้ปกติ เล่น YouTube ลื่นไหล จอแสดงผลสีสันสดใสสวยงาม ซื้อไว้ดูหนังฟังเพลงครับสบายๆเลย มาดูทางด้าน Wi-Fi iPhone 6s รองรับ Wi-Fi 5 GHz 2.4 GHz ก็ยังดีกว่า Android บางรุ่นครับที่ไม่รองรับ Wi-Fi 5 GHz ต่อมาครับเรามาทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ต แล้วก็จะมาเทียบกับเจ้า iPhone SE 2020 มาสรุปกันเลยครับผลการทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ต ก็อย่างว่าครับตามอายุงานตามราคา iPhone SE 2020 ครับทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตได้ดีกว่า แต่สปีดอินเทอร์เน็ตของ iPhone 6s ครับก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ต่อมามาลองเข้าแอป TikTok ดูกันเลยนี่ครับลองเข้าดูแอป TikTok เล่นได้สบายๆจอแสดงผลการทัชสกรีนการพิมพ์ตอบโต้ต่างๆครับพิมพ์ได้ง่ายสีสันสดใสสวยงามแต่มีข้อเสียครับก็คือลำโพงเสียงจะเบาไปนิดนึงเนื่องจากเป็นลำโพงตัวเล็ก ก็ว่าไปตามยุคตามสมัยครับเพราะว่ารุ่นใหม่ตอนนี้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอ ต่อมาครับมาดูกล้องถ่ายรูป และก็งานวิดีโอถึงแม้จะเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2015 กล้องถ่ายรูปยังทำงานได้ดี ถ้านับตอนนี้ก็ประมาณ 8-9 ปี
ตรงนี้จะเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ เป็นกล้องถ่ายรูป iPhone 6s กับ SE ก็ชัดดีนะครับ แต่ SE ดูจะเนียนกว่านี่ครับ iPhone 6s ครับ ปี 2023 ก็ยังใช้งานได้ดีครับ กล้องยังสวย แต่จะติดโทนออกเหลืองแดงไปนิดนึง ส่วน SE ครับก็จะออกโทนขาวๆหน่อยครับ มันจะมีที่กว่านิดนึง แต่หน้าเรียวนี่ดูเหมือน 6s ครับ น่าจะผอมกว่านะ ตรงนี้เป็นวิดีโอด้านหลังนะครับ ก็โอเคครับ ถ่ายได้สวยงามเหมือนกัน คือ iPhone ครับกล้องเขาทำมาดีอยู่แล้วครับ นี่ครับลองถ่ายรูปกระถางต้นไม้เล็กดู กล้องค่อนข้างสวยครับ เดี๋ยวมาลองถ่ายรูปดูนะครับ ถ่ายรูปดู นี่นะครับ รูปค่อนข้างสวยครับ ใช้ได้เลยครับ มาลองดูงานวิดีโอครับ นี่ครับ ถ่ายได้ค่อนข้างดีเลยครับ ถ่าย นี่ครับ ถ่ายได้ค่อนข้างดีเลยครับ ถ่ายลง TikTok ถ่ายลง Reel
วิดีโอรูปภาพ
โอเคนะครับ ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับเพียงแต่ไม่มืดนะครับสำหรับคลิปนี้
จัตุรัส พาโนรามา ก็ค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่นะครับ กล้องหน้าครับ กล้องหน้าถือว่าชัดเจนดีนะครับ ตัวนี้จะออกเหลืองนิดนึง
มาครับ มาลองฟังเสียงลำโพงดูสักนิดนึง สุดท้ายนี้จะมาสรุปจุดดีจุดเด่นปี 2023 ว่าทำไมงบน้อยเล่นได้ ราคา iPhone 6s ตอนนี้นะครับ ถ้ามีมือ 2 อยู่ที่ร้านก็จะประมาณ 2,000 ถึง 2,500 ไม่กล้าขายเกินนี้แน่นอน ข้อดีคือเครื่องยังเร็วเมื่อเทียบกับ Android บางรุ่นที่ในเกรดราคาเดียวกัน กล้องดีกว่า Android บางรุ่นที่เกรดราคาเดียวกัน รองรับแอปธนาคารทุกธนาคารตอนนี้ยังไม่โดนตัดสิทธิ์ สามารถเล่นโซเชียลทั่วๆไปได้ แต่ถ้าเล่นเกมไม่แนะนำนะครับ เป็นเครื่องเล็กพกพาง่ายใช้เป็นเครื่องสำรอง แนะนำให้ซื้อตัว 32 จิกขึ้นไป แต่ถ้าให้คนแก่ใช้นะครับ 16 จิกก็พอ ถ้าไม่ได้โหลดอะไรเยอะแยะ แต่ถ้าซื้อให้เด็กใช้กิกต้องเยอะแน่นอนครับ เพราะว่าเด็กส่วนมากเขาจะโหลดอะไรไปเรื่อยๆ จนเครื่องเต็มแน่นอน มาดูข้อเสียครับ 1 ก็คือขนาดหน้าจอที่มีขนาดเล็ก เหมือนกับว่าปี 2023 ส่วนมากจอโทรศัพท์ก็ใหญ่ๆขึ้น พอเราย้อนกลับไปจับดูเหมือนมันจะเล็กลง 2 ครับเรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ครับตั้งแต่ออกมาใหม่ๆเลยคือค่อนข้างจะหมดเร็ว แน่นอนครับเครื่องมือ 2 ทุกเครื่องแบตเตอรี่ต้องถูกเปลี่ยนมาแน่นอน ไม่น่าจะอยู่ถึง 9 ปี หน้าจอส่วนมากครับจะเป็นจอเทียม จอแท้ที่มากับเครื่องครับจะหายาก เพราะว่าอายุของจอจะทำให้จอเหลืองจอซีดลง หรือว่ารวนเสียไปแล้วครับ แต่เปลี่ยนจอเทียมก็เล่นได้ดีครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาสำหรับงบ 2,000 กว่าบาท และก็ข้อเสียข้อที่ 3 ครับ เครื่องอาจจะร้อนเพิ่มขึ้นเนื่องจากบอร์ดเก่าลง อาจจะทำให้มีการกินไฟเพิ่มขึ้น เอาเป็นว่าครับชาร์จตอนเช้าเต็มบ่ายๆอาจจะหมด แล้วก็ข้อเสียข้อต่อมาอาจจะใช้งานในระยะยาวไม่ดี อย่างเช่นว่าครับซื้อมา 2,000 กว่าบาท หวังว่าจะใช้ไป 3-4 ปี น่าจะไม่ได้ เนื่องจาก iOS เริ่มเก่า แอปบางแอปปีหน้าอาจจะถูกตัดสิทธิ์ออกก็มี อย่างเช่นพวกแอปธนาคารครับ iOS เริ่มต่ำแล้ว อย่างว่าครับคนที่ชอบใช้ iPhone เขาจะไม่ใช้ Android กรณีที่เงินมีปัญหา เครื่องที่ใช้อยู่มีปัญหาเสียหรือพัง เราสามารถซื้อเครื่อง iPhone 6s ถูกๆ 2,000 ถึง 2,500 มาใช้งานชั่วคราว ในยามที่สภาวะชีวิตขาลงครับ จัดได้เลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ